หางเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว แกว่งเท้าหาเสี้ยนถูกต้องครับ เฮ้ ตอบให้ถูกต้องว่าประโยคที่ครูพูดคือประโยคอะไร โอ้โอ้โหตัวมันใหญ่ฮะ ครับว้าวเอาให้สูงนะครับโอ้โห เล่นลูกโป่งเหมือนเด็กเลยนะครับ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก คาบคณิตคิดถึงเธอจนหงุดหงิด คาบอังกฤษคิดถึงเธอจนหวั่นไหว อีกคาบวิทย์คิดถึงเธอแทบขาดใจ คาบต่อไปโดดดีกว่าไปหาเธอ เอ๊ะ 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 อย่าเพิ่งไปไหน วิชาภาษาไทยมาเรียนกับครูก่อน รับรองสนุกและมีความรู้แน่นอน
อือหือ เจอคุณครูภาษาไทยเจ้าบทเจ้ากลอนแบบนี้ อย่างน้อยก็ต้องลองไปเรียนกับครูสักครั้งดูนะครับ ครูครับ ขอไปเรียนด้วยได้ไหมครับ
เรียนทุกคนทุกท่านนะครับ ผมนายสันติสุขชูกำแพง ชื่อเล่นชื่อครูเทห์นะครับผมสอนรายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนวิทยารานุกูลตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับผม อ่ะสำหรับความฝันของผมตั้งแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่ชั้นประถมเลยนะครับ อยากเป็นครู อยากเป็นครูเพราะอะไรคุณครูถาม ผมอยากเป็นครูครับ เพราะอะไรคะ เพราะผมอยากตีเด็ก ทำไมถึงอยากตีเด็ก ก็ผมเห็นคุณครูตีผมแล้วเหมือนคุณครูจะสนุก ผมก็เลยอยากลองตีเด็กบ้าง แต่ความฝันก็ต้องเปลี่ยนไป
เป็นครูที่ตลกค่ะ อารมณ์ดีค่ะ
เป็นครูที่ สนุก หยอดมุกได้ตลอดหยอดมุกได้ตลอดเวลาค่ะ
คอยหากิจกรรมมาให้เล่นทุกๆตอนที่แบบว่า ใกล้จะ จบการเรียนเรื่องนั้นอ่ะ
ใจดีเป็นคนตลกพูดคุยเป็นกันเองค่ะ แล้วก็ แบบว่าตอนคำถามก็คือแบบจะมีหัวเราะบ้างไม่ให้เราเครียดกับการตอบคำถามค่ะ
มีคุณครูแบบครูเทห์จะทำให้การเรียน เราสนุกมากขึ้นค่ะ ถ้าเรียนแบบเดิมก็จะแบบ ไม่อยากเรียนค่ะ เพราะมันเบื่อ
แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนกัน
อะไรกันนะครับ ที่ทำให้ความฝันของครูเทห์ผู้ที่อยากลองตีนักเรียนเปลี่ยนไป
เราจะฝึกสมอง ใช่ไหมครับ อ่า
และกลายเป็นคุณครูภาษาไทยขวัญใจเด็กๆได้
เราอยากบอกว่าเราเรียนวิชาภาษาไทยมาเป็นวิชาที่มีเนื้อหาเยอะ ท่องจำเยอะ เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับหลักวิชาการนะครับเน้นหลักวิชาการวิชาความรู้ เรานำความรู้นั้นมาสอนเด็กโดยการพูดหน้าชั้น เด็กก็แรกๆเด็กก็เรียนเด็กก็ตื่นเต้นเพราะได้คุณครูคนใหม่ แต่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนเด็กเริ่มเบื่อกับการสอนที่เป็นการสอนหน้าชั้นธรรมดา เราจึงคิดว่าเราต้องมีเทคนิคการสอนที่แปลกใหม่ ทำยังไงให้เด็กมีความสุขให้เด็กสนุกกับการเรียนเราก็เลยไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตจากเว็บไซต์ต่างๆเราจึงได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเรียนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับเราก็เริ่มศึกษามาว่าเอ๊ะมันเป็นลักษณะอย่างไรมันสอนยังไงนะครับการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเราจะต้องให้ผู้เรียนได้ ให้มีความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เขาอยากจะเรียนเกี่ยวกับกระบวนการเรียนการสอนที่เขาอยากจะเรียนแน่นอนครับสิ่งที่เด็กอยากจะเรียนก็คือ วิธีการที่แปลกใหม่ สนุกสนานนะครับให้เขาได้คิดให้เขาได้ออกกำลังให้เขาได้ขยับร่างกายอันนั้นคือสิ่งที่เด็กต้องการนะครับ ตาทีวีปิติปริปิยุทธอ่า ฝนกำลังตก โอ เวียนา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 เสียงไก่ขันน้ำมาตอนตีสี่
วิชาภาษาไทยที่เราเรียนกับครูเทห์เนี่ย คือ มันมีกิจกรรมให้ทำตลอดนะคะมัน วิชาภาษาไทยถ้ารู้ว่าเรียนกับครูเทห์มันจะเป็นอะไรที่เราแบบเรา อยากเรียนมากค่ะมันมันไม่น่าเบื่อเหมือน การเรียนภาษาไทยแต่ก่อนที่แบบต้องมานั่งเรียนทำแบบฝึกหัดอ่านหนังสือ
อ่ะถ้า
แต่ถ้าเรียนกับครูเทห์เราจะมีกิจกรรมมีเล่นเกมมีตอบคำถามมีกิจกรรมหลากหลายค่ะมันทำให้เราสนุกเรา
เรามารวมกันอ่า
เข้าถึงมันได้ง่ายค่ะ
หนูว่าแต่ละวิชามันก็ขึ้นอยู่กับครูที่สอนค่ะ
อ่านประเภทไหน
ต่อให้เก่งแค่ไหนสอนน่าเบื่อมันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
ต่อมาเป็นการเปรียบ เทียบ
พอมันสนุกแล้วมันก็มันก็เหมือนมันอยากเรียนขึ้น ก็เข้าใจขึ้นดีกว่านั่งง่วงนอนในห้อง
เอาความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นนะครับประโยคความเดียวมีลักษณะเป็นยังไงประโยคความรวมมีลักษณะเป็นยังไงประโยคความซ้อนมีลักษณะเป็นยังไงครับ
จากที่เคยเรียนมานะคะ คุณครูก็จะให้ทำงานในแบบฝึกหัด แล้วก็จะสอนแต่ในหนังสือสอนแล้วก็ให้เรานั่งอ่านค่ะ แต่พอมาเรียนกับคุณครูเทห์คุณครูเทห์จะให้เล่นเกมให้ทำกิจกรรมต่างๆค่ะทำให้เรามีความสนุกมากกว่าเดิมค่ะ
ตอนเป็นเด็กนะคะ หนูจะไม่ค่อยชอบวิชาภาษาไทย เพราะว่าวิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่สลับซับซ้อน แล้วก็ทำให้คิดมากเหมือนกันกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
หนึ่งคน
พอได้เรียนนะคะกับครูเทก็จะเข้าใจอีกระดับหนึ่งเป็นมากขึ้น
วนไปจนถึงคนสุดท้าย ชวบชวบมันสุขใจหนักหนาอาปมือ
เชื่อได้เลยนะครับว่ากระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning เนี่ยสามารถปลุกพลังสร้างการเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้อย่างอยู่หมัดจริงๆเมื่อเป็นเช่นนี้
นักเรียนโรงเรียนวิทยาราชบำรุง ที่ ประโยคความเดียว
ต้องมาตามดูกันนะครับว่าครูเทห์
เดียวไป
ใช้เทคนิคใช้สื่ออะไรมาเปิดตาแง้มหัวใจของนักเรียนได้
เรามาดูว่าทำไมเป็นกริยาฟุตบอลเป็นกรรมเห็นไหมบอกเรื่องใดเรื่องเดียวเธอจะนั่งหรือเธอจะนอน ประโยคความอะไรครับ ประโยคความรวมถูกต้องเราหวงแหนประเทศไทยอันเป็นบ้านเกิดยังไม่จบครับอย่าพึ่งอ่าเราหวงแหนประเทศไทยอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเราจบ ประโยคความไหนใครได้ประโยคความซ้อนถูกต้อง อันนะครับอันอันเป็นตัวเชื่อมนะครับอ่า
เริ่มต้นนะครับจะมีการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับโดยการฝึกสมองเตรียมความพร้อมนะครับให้นักเรียนพร้อมที่จะรับความรู้ในวันนั้นมีการยกตัวอย่างเนื้อหา
ให้ลูกไว้ อะไรอีกครับยกตัวอย่าง
ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับให้นักเรียนได้ฝึกนะครับฝึกซ้ำย้ำทวนนะครับ
พูดไปสอนไปเบี้ยนิ่งเสีย เอาไว้สอดแทรกคติสอนจระเข้ว่ายน้ำหรือสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำก็คืออะไรครับ
จดจำในเนื้อหานั้น พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่กิจกรรมหลักนะครับ กิจกรรมหลักของเราคือเป็นการนำเกมมาทบทวนบทเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนมีความสนุกสนานและได้รับความรู้จากเกมนั้นนะครับนอกจากนักเรียนจะมีความสนุกสนานมีความเฮฮามีความร่าเริงแล้วเรายังสอดแทรกความรู้เข้าไปในเกมนั้นนักเรียนก็จะได้รับความรู้ไปเต็มๆนะครับความรู้ที่เกิดจากความสุขนะครับจะเป็นความรู้ที่คงทนสำหรับเด็กนะครับผม
สอนคนที่มีความรู้ในเรื่องนั้นอยู่แล้ว กางกระดาษลงมาแล้ว สอมบอกสำนวนตัว ก็ไม่ต้องกินกินไปเลยกินไปเลยเฮ้ยเปรี้ยวเยี่ยวราเฮ้เฮ้เปรี้ยวเยี่ยวราเขาหาว่าหนูไม่เปรี้ยวเขาหาว่าหนูไม่เปรี้ยวแต่หนูนะเปรี้ยวเยี่ยวราแต่หนูนะเปรี้ยวเยี่ยวราเฮ้เป็นปีปรีปียศ
กิจกรรมสำหรับเด็กแต่ละชั้นนะครับเราสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆห้องหลายๆวิชานะครับสมมติม หนึ่ง เนื้อหาเขาจะประมาณนี้ม สอง เนื้อหาประมาณนี้ม สาม เนื้อหาประมาณนี้นะครับเราสามารถ
นานา เรื่องราวแต่จะใช้
นำเกมหนึ่งเกม สามารถปรับ
ภาษาที่สละสลวยกว่าหัว
ไปสอนได้ทุกๆชั้น นะครับเพราะชั้นอื่นเขาก็จะยังไม่ได้เรียนเกมนี้เขาก็จะมีความตื่นเต้นกับเกมนี้โดยเนื้อหาเขาจะไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะครับม
ไหล่ เข่า
หนึ่ง ก็จะเป็นเนื้อหาพื้นฐาน ไม่ยากเท่าไหร่แต่ม สอง ม สาม ขึ้นมาก็จะเป็นเนื้อหาที่ลึกขึ้นไปอีก
หลังเล็บมีสีดังกลีบดอกบัวแลกแย้ม
อ่า
พรรณนา
พรรณนาโวหารถูกต้องครับเก่งมาก
โชติช่วง หมายถึงช่วงโชติ สว่างรุ่งโรจน์อธิบาย
อธิบายโวหาร
ชอบกิจกรรมเก็บบอลค่ะเพราะว่า ได้รู้ความหมายและได้รู้ว่า สุภาษิตนั้นเป็นสุภาษิตอะไรค่ะเริ่มต้นจากว่าให้เพื่อนสองคนขึ้นไป รอส่งบอลให้คนข้างล่างค่ะและให้คนข้างล่างเก็บคนที่เก็บได้เยอะกว่าก็จะเป็นคนที่ชนะค่ะแล้วก็บอกเลขให้กับคุณครูคุณครูเขาก็จะบอกว่าความหมายนั้นบอกความหมายนั้นมาและให้เราตอบว่ามันเป็นสุภาษิตอะไร
คนที่ดีแต่พูดอวดเก่งเสียงดังแต่ไม่กล้าจริง
หมาเห่าใบตองแห้ง
หมาเห่าใบตองแห้งถูกต้องครับ เลขข้อนี้ยากเกินไปไหม
เกมกดกระดิ่งที่เล่นเมื่อกี้ครูเขาจะบอกว่า พี่ไปกินข้าวแต่น้องอยากไปทะเลก็ให้พวกเรามากดกระดิ่งครับว่าสิ่งที่ครูถามนั้นเป็นคำเป็นประโยคชนิดไหนครับ ดีขึ้นครับมันทำให้หายง่วงง่ายครับ ต้องมีความกระตือกระตือรือร้นตลอดเวลาเพื่อเอาคะแนน
พี่และน้องไปเที่ยวทะเลจบ โอ้โห
เราได้เรียน คำและก็ประโยคทำให้เราแยกแยะได้ว่าแต่ละคำแต่ละประโยคมันคือประโยคอะไร
แมวเล่นในสวนเป็นประโยคความ ความเดียวถูกต้องครับประโยคความเดียวพี่และน้องไปเที่ยวทะเลเป็นประโยคความประโยคความรวมนำประโยคความเดียวสองประโยคมารวมกัน
เกมนี้จะช่วยฝึกทักษะ เกี่ยวกับ บุคคลแต่ละคนค่ะแล้วเราก็ได้ช่วยเพื่อนได้ช่วยกันในกลุ่มด้วยค่ะ
คุณครูก็จะให้โจทย์มาค่ะแล้วก็ให้เรา เป่าลูกโป่งไปคีบเอาคำตอบที่อยู่ในแก้วแล้วก็มาใส่ที่คำถามค่ะสนุกตรงที่ว่าเราได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนแล้วก็ มีสติสมาธิและความสัมผัสระหว่างการเป่าแล้วก็การพยุงแก้วมาค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เรื่องคำถามที่ครูถามแล้วก็ตอบ
เริ่มครับ
ชอบเกมที่ครูแจกไอ้แจกแจกถาดแล้วก็มาวางใช่ไหมคะแล้วก็เอา
หยิบ
เอากระดาษมาใส่แล้วก็ให้แย่งกันค่ะมันดูแบบเรียกสติค่ะแบบเพื่อนจะจับอะไรอย่างนี้ค่ะ คว่ำบาตรหมายถึงตัดออกจากสมาคมหรือไม่คบค้าสมาคมด้วย
อ่า โวหารประเทศไหน
อธิบายโวหาร
อธิบายถูกต้องครับ
พอได้เรียนกับครูเทนะคะผลการเรียนหนูก็ดีขึ้นค่ะ
จากที่แต่ก่อนเราแบบเราหลับเราหลับตลอดเราแบบเราเบื่อหน่ายในการเรียน พอมาเรียนกับครูเทก็ รู้สึก กระตือรือร้นมากขึ้นค่ะแล้วก็อยากเรียนมากทำให้เราได้รับความรู้แบบ เต็มที่ค่ะเพราะว่าครูเทก็คอยมีกิจกรรมที่หลังเรียนให้นักเรียนแบบได้ทบทวนความรู้อะไรประมาณนี้ค่ะทำให้เราเข้าใจเนื้อหามากขึ้นโดยที่แบบไม่ต้องกลับไปอ่านแค่หนังสือ มันก็แล้วแต่มุมมองคนนะคะสำหรับหนูก็คือการเรียนในชั่วโมงนั้นอ่ะมันเป็นการเรียนที่ดีมากๆค่ะ ทำให้เรามีความสุขในการเรียนเราไม่ต้องเครียดค่ะ
ก็จะมีการร้องเพลงส่งกระดาษเกี่ยวกับ คำนามคำสรรพนามแล้วก็คำกริยาค่ะ ส่งไปเรื่อยๆพอเพลงจบที่ใครคนนั้นก็จะได้เปิดอ่านค่ะ แล้วก็ให้ทายว่าเป็นคำสรรพนามคำนามหรือคำกริยาค่ะ
การเรียนรู้แบบลงมือทำลงมือปฏิบัติจริงมักจะสร้างการเรียนรู้ได้ดีกว่าการฟังหรือการอ่านแต่เพียงอย่างเดียวจึงไม่แปลกใจเลยครับที่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยของครูเทห์จะช่วยสร้างประสบการณ์การเรียนรู้แบบใหม่ที่ทำให้จดจำและเข้าใจไปได้อีกนานเลยล่ะครับ
การเปลี่ยนแปลงของเด็กที่ผมเห็นใช่ไหมครับ จากเดิมนะครับเด็กจะนั่งนิ่ง ดูครูมองดูกระดานจด แต่การนำการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เข้าชั้นเรียนเด็กจะมีความสุขเด็กจะยิ้มแย้มเด็กจะหัวเราะเด็กจะได้ทำกิจกรรมกลุ่มเด็กจะได้มีการแข่งขันเก็บคะแนนอันนี้คือสิ่งที่ปรากฏสิ่งแรกสิ่งที่สองคือผลการเรียนผลสัมฤทธิ์ที่ปรากฏของเด็กเพิ่มมากขึ้นจากแต่ก่อนครูเปลี่ยนแปลงนะครับอันดับแรกเลยตั้งแต่ตอนแรกครูสอนหน้าชั้นเรียนครูก็มีความกดดันนะครับสอนไปเขียนกระดานไปพูดไปเด็กก็นั่งมองเฉยๆครูก็คิดอยู่ในใจว่า ทำไมเราสอนเรามาเป็นครูแล้วทำไมเราสอนแล้วเรา มีความสุขไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะทำยังไงให้เรามีความสุขครบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เด็กมีความสุขครบร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมได้ความรู้จากที่เราสอนผมก็เลยนำการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้เด็กได้เล่นเกมครูได้หาความคิดใหม่ๆครูได้นำกิจกรรมใหม่ๆมาให้นักเรียนครูก็มีความสุขไปด้วยเด็กมีความสุขไปด้วยครูมีความสุขและเด็กมีความสุขกับกระบวนการเรียนรู้นี้
จริงๆแล้วเทคนิคการสอนของคุณครูสันติสุขนี่เป็นแนวเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ที่คุณครูมองเนาะก็คือ คุณครูสันติสุขจะเป็นลักษณะเหมือนครูผู้สอนเป็นผู้นำของการเรียนรู้ แล้วก็นักเรียนเป็นศูนย์กลางที่จะเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง คุณครูก็ตอนแรกก็ยัง ยังไม่ค่อยเข้าใจ พอไปคุยกับท่านน่ะนำมาปรับใช้ในสาระของตัวเองอ่ะยิ่งยิ่งครูสอนสาระภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยเด็กแค่ได้ยินภาษาอังกฤษก็ถอยแล้วค่ะ ไม่อยากเข้าเรียนอยู่แล้ว พอเริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้จากคุณครูสันติสุขถามนู่นถามนี่สอนยังไงนู่นนี่นำมาปรับในสาระของตนเองเนี่ยทำให้เด็กเกิดมีทัศนคติที่เปลี่ยนไป นะคะเริ่มเข้ามาเรียนรู้อยากเรียนวิชาของคุณครูภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นคุณครูก็มีการสอนเล่นเกมเหมือนคุณครูสันติสุขแต่จะเป็นในรูปแบบของภาษาอังกฤษนะคะ
เป็นการดึงดูดให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจในบทเรียน นะครับแล้วก็ นักเรียนได้เกิดความสนุกสนานและสามารถที่จะนำไปต่อยอดนะครับสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนเองได้
หาโอกาสไปดูสถานที่ที่น่าสนใจและ
ดีขึ้นมากค่ะ จากที่ไม่ค่อยชอบเลยเวลาได้เรียนปุ๊บก็จะง่วงนอนอย่างเดียวเหมือนกันค่ะ แต่พอได้เรียนกับครูเทห์ก็มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนมากขึ้น อยากได้คะแนนมากขึ้นค่ะ
ก็เปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะเพราะว่าครูเทห์สอนเข้าใจ และก็ประยุกต์กับกิจกรรมที่ทำให้เราเข้าใจยิ่งกว่าเดิมและให้เราเข้าใจมากค่ะ
เหมือนพ่อมาสอนหนูอะค่ะ หนูเลยสบายใจที่จะเรียนด้วย เจ๋งค่ะสุดยอดไปเลย
จากผลลัพธ์ของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของครูเทห์สามารถการันตีได้เลยครับว่า กระบวนการเรียนการสอนที่ครูเทห์คัดสรรมาให้นักเรียนนั้นได้ผลจริงๆครับ และผมก็มั่นใจว่า ครูเทห์ยังจะเดินหน้าและพร้อมที่จะส่งต่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูท่านอื่นๆได้ลองไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้การเรียนการสอนของตนเองเพื่อให้นักเรียนและครูมีความสุขกับการเรียนรู้ไปด้วยกัน
สุขใจจริงๆนะ สำหรับเป้าหมายของความเป็นครูของผมนะครับคือสอนให้เด็กมีความรู้ทั้งด้านวิชาการวิชาชีพและวิชาชีวิตนะครับวิชาการก็คือความรู้ที่เราได้เรียนรู้มาทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับรายวิชาของเราเราจะถ่ายทอดให้เด็กทั้งหมดแนะแนววิชาชีพให้เด็กช่วยเหลือเด็กแนะนำแนวทางแล้วให้แล้วให้เด็กเลือกเองได้นะครับและวิชาชีวิตก็คืออยู่ในสังคมอย่างไร ให้มีความสุขไม่เดือดร้อนตนเองและไม่เดือดร้อนผู้อื่น หนึ่งในความฝันของผมนะครับก็อยากเรียนบริหารเพื่อที่จะไปปรับเปลี่ยนวิธีการแบบนี้นะครับให้คุณครูนะครับมีความตระหนักนะครับหาวิธีการใหม่ๆนะครับมาสอดแทรกกับเนื้อหาเพื่อที่จะให้เด็กมีความสุขและได้รับความรู้อย่างเต็มที่มีความสุขและสนุกสนานกับบทเรียนครับผม
ก็ถือว่า เป็น เป็นสิ่งที่ดีนะคะต้องขอบคุณคุณครูที่มาช่วยเติมเต็ม หลายๆอย่างประสบการณ์ดีๆให้ทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูอยากจะบอกว่านายเยี่ยมมากเจ๋งสุดๆ
สิ่งที่ครูสอนพวกหนูมามันดีแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทำเกมสนุกอย่างนี้ให้พวกหนูได้เล่นค่ะ
ขอบคุณครูเทห์นะคะที่ทำให้หนูได้แบบเข้าใจในเนื้อหาภาษาไทยมากขึ้นทำให้ผลการเรียนหนูดีขึ้น
สำนวนสุภาษิตที่หนูอยากมอบให้ครูเทห์นะคะก็คือทำดีได้ดีค่ะ
ขอให้คุณครูเทห์สอนแบบนี้แล้วก็หากิจกรรมใหม่ๆมาให้พวกเราทำอีกค่ะ
ชอบครูเทห์ที่ให้ความรู้ให้เล่นเกมทุกวันจนได้เกรดสี่วิชาภาษาไทยค่ะ
หนูอยากขอบคุณครูเทห์ที่ทำให้หนูเข้าใจในภาษาไทยมากขึ้น ทำให้ได้รู้สิ่งต่างๆหลายๆอย่างในวิชาภาษาไทย
ครูเทห์เป็นครูที่ตลกค่ะอารมณ์ดี สอนเข้าใจค่ะเข้าใจง่าย หนูอยากให้คุณครู เป็นที่น่ารักของนักเรียนอย่างนี้ตลอดค่ะ
ขอบคุณครูเทห์ค่ะที่ทำให้หนูเข้าใจภาษาไทยมากขึ้น จากที่ไม่เคยตั้งใจเรียนเลยเบื่อมากวิชานี้ ก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ
เส้นทางการเป็นครูผู้เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณของการให้มักจะยากเสมอแต่ก็มีครูอีกจำนวนมากที่ยังพยายามฝ่าฟันเส้นทางนี้เพื่อสร้างการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพให้กับเด็กไทยที่เป็นความหวังและเป็นอนาคตของชาติขอเป็นกำลังใจให้กับครูทุกๆท่านเหมือนเดิมนะครับลุยเลยครับคุณครู
สนอมจะนับ
สุดยอดไปเลย
ฮักเดอร์จ้า
ครูเทห์เก่ง
ดีมากค่ะ
เป็นเลย
ครู ครูจาเจ๋งนะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน